รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มันเห็นมาฝั่งโน้นไม่เห็น
ลับแลเป็นดินแดนที่มีเรื่องเล่าขานอยู่มาก
สวยจริงกว้าง
เรื่องบางเรื่องทำให้นึกถึงตำนานโลกทิพย์ ดินแดนลี้ลับต่างมิติที่ยากต่อการเข้าถึง อำเภอลับแลในทางปกครอง คืออำเภอเล็กๆของจังหวัดอุตรดิตถ์ มีพื้นที่ปกครองอยู่ 506 ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 8 ตำบล คือตำบลศรีพนมมาศ ตำบลแม่พูน ตำบลนานกกก ตำบลฝายหลวง ตำบลชัยจุมพล ตำบลไผ่ล้อม ตำบลด่านแม่ขมัน และตำบลทุ่งยัง
นี่มันไม่มี
ในอดีตที่ตั้งของเมืองลับแลเคยเป็นเมืองโบราณที่รุ่งเรืองมาก่อน
ยังไม่แตะ
สมัยกรุงสุโขทัย โดยมีที่ตั้งเหมาะสม เป็นเมืองท่าใช้ขนถ่ายสินค้า จึงเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางบกและทางน้ำที่เชื่อมโยงระหว่างภาคเหนือกับภาคกลางมาตั้งแต่ยุคโบราณ ส่วนเหตุที่คนเรียกดินแดนนี้ว่าลับแลนั้น สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงวินิจฉัยว่า แต่เดิมชาวเมืองเหนือที่ได้หนีภัยสงครามมาซุ่มซ่อนตั้งชุมชนอยู่บริเวณนี้ คงเห็นว่าที่ตั้งเป็นป่ารกอยู่กลางหุบเขาที่มีเนินสูงต่ำซับซ้อน จึงเหมาะสมใช้เป็นที่หลบซ่อนจากศัตรู หากคนต่างถิ่นผ่านมา ถ้าไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศมาก่อน ก็จะหลงทางหาทางเข้าถึงได้ยาก จะทำให้คนนำไปเรียกว่าลับแล หรือเป็นถิ่นที่ลับตามองไม่เห็น ทริปนี้จากรายการส่องโลก สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ เราจะพาท่านไปรู้จักเส้นทางน่าเที่ยวของเมืองที่ได้ชื่อว่า ลับแลแดนจักรยาน สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมมาที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อมารู้จักเส้นทางน่าเที่ยวเมืองเก่าในตำนาน สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ TRD Sport Tivo
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านฝากถึงจังหวัดเปิ้นเป็นห่วงประชาชน ตอนนี้ยังบ่เข้าฤดูฝนแต่ยังมีคนไข้ตายจากไข้เลือดออก เพราะฉะนั้น
จักรยานเป็นพาหนะของชาวเมืองลับแลที่พบเห็นได้ทั่วไปทุกหนแห่ง ความนิยมขี่จักรยานของชาวลับแลไม่ใช่พฤติกรรมใหม่ หรือเป็นส่วนหนึ่งในโครงการรณรงค์ใดๆที่จะทำขึ้นเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวแก่ชุมชน เหตุที่ชาวลับแลนิยมใช้จักรยานในการเดินทางเกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง เพราะได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ เทศบาลตำบลศรีพนมมาศมีเขตปกครองที่ต้องดูแลอยู่เพียง 1.5 ตารางกิโลเมตร แม้จะเป็นเทศบาลตำบลเล็กๆแต่ผู้บริหารได้ให้ความสำคัญกับชุมชนเป็นอย่างดี
ผมเชื่อว่าถ้าท่านมาแล้วเนี่ยท่านจะได้สัมผัสกับทุกๆด้าน
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีพนมมาศ
ที่สัมผัสได้
ได้รับการเลือกตั้งให้บริหารเทศบาลตำบลมาแล้ว 3 สมัยซ้อน
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมที่ยังมีอยู่ ในเมืองลับแล
จึงเล็งเห็นความสำคัญในการรักษาอัตลักษณ์ของชุมชน
ยังคงเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมทางอาหาร
เพื่อบ่งชี้ลักษณะเฉพาะของสังคม
นะครับ ไม่ว่าวัฒนธรรมของทางการแต่งกาย
ในแบบวิถีเดิมของชุมชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเมืองลับแลเรามีทุเรียนหลง
นายเจษฎา สรุติสุด
มีทุเรียนหลิน
นายกเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ
ลับแลนะครับ มีภูเขาที่กินได้ทั้งลูกนะครับเป็นผลไม้
เป็นผู้นำเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ
ทุกชนิด
ที่ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมงานด้านศาสนา
เมืองลับแลมีผลไม้ที่เขามีกัน ทั้งประเทศอยู่ที่เมืองลับแลเกือบทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอาหาร
ศิลปะวัฒนธรรม ของทางจังหวัดอุตรดิตถ์มาโดยตลอด
ท่านมาทานก๋วยเตี๋ยวก็ดีข้าวผัดผักก็ดี
นายกเหน่งของชาวลับแล เคยเล่าให้ฟังว่า
มีผัดก็ดีข้าวแคบ
จักรยานที่แจกให้ชาวบ้านนั้น นอกจากช่วยลดความแออัดเรื่องการคมนาคมในชุมชนเล็กๆแล้ว ยังช่วยส่งเสริมอัตลักษณ์ของชุมชน จึงกำหนดให้รถทุกคันมีสีเขียวคาดเหลืองซึ่งเป็นสีประจำเมือง รถที่แจกให้ชาวเมืองใช้จะมีเลขทะเบียนติดประจำรถ โดยใช้ชื่อย่อแต่ละชุมชนต่อท้ายด้วยเลขที่บ้าน ชาวบ้านเมื่อได้รับรถไปใช้ จะมีข้อตกลงว่าห้ามนำรถไปดัดแปลงเปลี่ยนสี และมีระเบียบของประชาคมว่า หากบ้านไหนต้องเดินทางไปทำธุรกรรมต่างๆในเขตเทศบาล จะต้องขี่จักรยานมาติดต่อเท่านั้น ซึ่งชาวบ้านทุกครัวเรือนได้ตอบรับแนวคิดนี้เป็นอย่างดี วันนี้เราจึงเห็นภาพของชาวลับแลขี่จักรยานกันทั่วมุมเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม และเป็นตัวอย่างกับชุมชนอื่นๆที่น่านำไปปฏิบัติ ลับแลจึงได้ชื่อเป็นหนึ่งในหลายๆท้องถิ่นที่เป็นต้นแบบของเมืองจักรยาน ตามแนวคิดของท่านนายกเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ
เริ่มตั้งแต่แรกที่ผมทำก็คือในเรื่องของการสร้างซุ้มประตูเมืองขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างประติมากรรมแม่ ตำนานเมืองแม่ไม้นะครับ ซึ่งเราใช้คอนเซปต์ว่าเมืองลับแลเขตห้ามพูดโกหก ซึ่งปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าคำนี้หรือในส่วนของซุ้มประตูเมืองกลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลับแลไปแล้วนะครับ ส่วนที่จะต้องทำต่อไปก็คือต้องยอมรับว่าในทุกวันนี้นอกจากที่จะต้องมีการช่วยกันทำให้เกิดอารยธรรมที่มันดั้งเดิมย้อนคืนอดีตกลับคืนมาเนี่ย เราต้องอย่าลืมว่าในสังคมปัจจุบันเราต้องทำอย่างไรให้ประชาชนเขามีความกินดีอยู่ดีนะครับ ตรงนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วน ในเรื่องของทำให้เมืองลับแลเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ เมื่อการที่จะทำให้เมืองลับแลเป็นการเมืองท่องเที่ยวนะครับ เราก็ต้องมองว่าสังคมมันจะดีไหม ประกอบกับว่าวันนี้ประชาชนทุกคนผมเชื่อว่าเมื่อเทคโนโลยีมันเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์หรืออะไรทุกอย่างที่มันเข้ามาสู่ ทุกคนทุกครัวเรือน หลายคนกำลังโหยหาในเรื่องของ ความพอเพียง นะครับ ตามแนวทางของพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว นะครับ ในรัชกาลปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของความพอเพียงอีกส่วนหนึ่งวันนี้ ในเรื่องของภาวะโลกร้อน ทุกคนกำลังมีการรณรงค์ในเรื่องของคาร์บอนต่ำก็ดีภาวะโลกร้อนก็ดี สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างแนวคิดขึ้นมา ก็เลยมาหยุดยั้งจนอยู่ตรงที่ว่า จะทำอย่างไรให้ได้ทุกๆอย่างในบริบท มันก็ไปหยุดอยู่ตรงที่ว่า ความเป็นเมืองจักรยานเกิดขึ้นนะครับ วันนี้เราได้รับงบประมาณในส่วนตรงนี้ โดยเป็นจักรยานทั้งหมดทั้งสิ้นรวมแล้ว 1,000 คันครับ มีประชาชนในเขตเทศบาลของเราเข้ามาร่วมโครงการทั้งหมด 600 กว่าครอบครัวครัวเรือนนะครับ วันนี้ 1,000 คัน ยังเก็บไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เทศบาลนี้อีก 30 คัน นอกนั้น 970 คันอยู่ในมือของไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพนักงานก็ดี ประชาชนก็ดีนะครับ นักเรียนก็ดี หรือในส่วนของภาคราชการหลายๆส่วน วันนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
เนื่องจากสภาพภูมิประเทศในเขตเทศบาลตำบลศรีพนมมาศมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีพื้นที่เพียง 1.48 ตารางกิโลเมตร เส้นทางคมนาคมโดยรอบชุมชนจึงสร้างอยู่บนที่ราบที่มีภูเขาโอบล้อม สองฝั่งถนนจะเป็นที่ตั้งเรือนพักอาศัยของประชาชน ซึ่งปลูกอยู่กระจายทั่วไป โดยมีตลาดศรีพนมมาศและตลาดฝายหลวงเป็นศูนย์กลางชุมชน โดยเฉพาะที่ตลาดฝายหลวงนั้น ได้ชื่อว่ามีบรรยากาศคล้ายได้มาเที่ยวเมืองหลวงพระบางยามเช้า เป็นแหล่งจับจ่ายหาของกินอันเป็นเอกลักษณ์ของคนพื้นถิ่นเส้นทางท่องเที่ยวเมืองลับแลเกิดขึ้นเองตามวิถีชาวเมือง เนื่องจากคนลับแลเป็นคนง่ายๆ อาหารการกินจึงออกมาในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ ของทอดชนิดต่างๆมีประวัติความเป็นมา อาหารที่ชาวลับแลเราเรียกว่าของทอดนั้น เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของแม่บ้านแม่เรือน ชาวบ้านที่นำของมาทอดขาย บอกว่าตัวเองเห็นว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำ จึงลองนำผักชนิดต่างๆมาทอดดู และลองนำไปขายหน้าบ้านก่อน ปรากฏว่าของทอดเหล่านั้นขายดิบขายดี กลายเป็นที่นิยมต่อมา จึงกลายเป็นเอกลักษณ์ของอาหารเฉพาะถิ่น ที่สามารถนำมาเลี้ยงแขกบ้านแขกเมืองในโอกาสสำคัญ
เท่าไหร่ วางตรงนี้เนาะ คะ ปังก็10 บาทค่ะ
ส่วนอาหารอื่นๆที่เป็นอาหารเฉพาะถิ่นเมืองลับแลรู้จักในชื่อข้าวแคบ ข้าวแคบทำมาจากแป้งข้าวเจ้าที่หมักปรุงรสตามสูตรชาวบ้าน ออกรสเค็มๆเมื่อนำมานึ่งบนปากหม้อที่ตรึงด้วยผ้าขาวบาง จะมีลักษณะเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อ เวลานำมารับประทานสามารถทำได้หลายสูตร ทั้งเอาไปห่อข้าวเหนียว หรือนำเอาแผ่นข้าวแคบมาห่อกับผัดหมี่เรียกว่าหมี่พัน ถ้านำไปใส่ไส้ผักต่างๆทานกับน้ำจิ้มจะเรียกว่าข้าวพันผัก แต่หากนำไปปิ้งจะมีรสชาติคล้ายข้าวเกรียบว่าวออกรสเค็มเล็กน้อย มักนิยมทำเลี้ยงในงานบุญประเพณี การปลูกฝังให้ชาวเมืองรักการขี่จักรยาน เป็นงานที่ผู้บริหารเทศบาลตำบลศรีพนมมาศต้องวางแผน โดยสร้างองค์ประกอบอื่นๆให้สอดคล้องกับเมืองจักรยาน เช่น การสร้างช่องทางจักรยาน ป้ายบอกทาง จุดจอดรถ จุดแวะพัก และป้ายแนะนำแหล่งเรียนรู้ และแหล่งท่องเที่ยว รวมถึงการควบคุมการใช้รถใช้ถนนอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่จักรยาน ซึ่งอาจเป็นคนต่างถิ่น หรือนักท่องเที่ยวต่างเมือง นอกจากส่งเสริมให้ชาวเมืองในเขตเทศบาลหันมาใช้จักรยานเดินทางแล้ว หน่วยงานในพื้นที่เขตเทศบาล เช่น สถานีตำรวจ โรงพยาบาล ไปรษณีย์ หรือแม้แต่ธนาคาร ต่างล้วนมีจักรยานเป็นพาหนะประจำสำนักงาน อันเป็นความร่วมมือร่วมใจใช้จักรยานเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการเดินทางของคนเมือง ที่จังหวัดอื่นควรนำมาเป็นแบบอย่าง ลับแลเป็นดินแดนประวัติศาสตร์ มีฐานะเป็นเมืองท่าขนถ่ายสินค้า และการเปลี่ยนถ่ายพาหนะเดินทางของคนในยุคก่อน เมื่อถนนและทางรถไฟตัดมาถึง อำเภอลับแลจึงกลายเป็นเมืองปิด ไม่มีใครผ่านไปมาเช่นดั่งเดิม ทำให้อำเภอลับแลขาดการเหลียวแล เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวในยุคปัจจุบัน สถานที่สำคัญที่แนะนำวันนี้ อยู่บนเส้นทางชมเมืองด้วยรถจักรยาน โดยแบ่งเส้นทางออกเป็นถนนรอบในและเขตรอบนอกตัวเมือง ซึ่งมีระยะทางไม่ไกลเกินความสามารถของนักปั่นจักรยาน นักท่องเที่ยวท่านใดไม่มีรถจักรยานของตนเอง สามารถติดต่อขอจักรยานได้จากเทศบาลศรีพนมมาศ แล้วปั่นจักรยานไปตามเส้นทางจักรยานที่แนะนำไว้ เริ่มจาก อนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศ ผู้ปกครองเมืองลับแลคนแรกที่ได้ชื่อว่าเป็นนักพัฒนา เป็นผู้วางผังเมือง สร้างฝายหลวง พัฒนาการศึกษา ส่งเสริมการเกษตร โดยนำพันไม้ต้นลังสาดมาปลูกในพื้นที่เป็นครั้งแรก พระศรีพนมมาศยังได้สร้างถนนอินใจมี ซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมเมืองลับแลกับตัวจังหวัดอุตรดิตถ์โดยไม่ใช้เงินของรัฐแม้แต่บาทเดียว แต่เป็นการสร้างทางโดยการรวมใจชาวบ้านให้ช่วยกันทำทางสายนี้จนสำเร็จ ทำให้เมืองลับแลมีทางคมนาคมทางบกที่ตัดไปถึงเมืองอุตรดิตถ์เป็นครั้งแรก จากถนนสาย 1043 เลี้ยวซ้ายเข้าถนนม่อนปราง จะนำไปยังวัดดอนสัก วัดนี้ตั้งอยู่ที่บ้านฝายหลวง หมู่ 3 สิ่งที่น่าสนใจไปดูก็คือบานประตูวิหารของวัด บานประตูวัดดอนสักเป็นประตูคู่จำหลัก มีความสวยงามเป็นหนึ่งใน3แห่งที่พบอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย เสาประตูวัดได้จำหลักเป็นลายกนกใบเทศ สลับลายกนกก้ามปู บานประตูเป็นไม้แกะสลักรูปลายกนกก้านขด มีรูปสัตว์หิมพานต์แทรกอยู่ เป็นสถาปัตยกรรมเชียงแสนปนสุโขทัย ที่มีความอ่อนช้อย โดยรูปสลักบานซ้ายและขวาจะไม่เหมือนกัน แต่เมื่อปิดบานแล้วลวดลายมีความลงตัวเข้ากันได้ จากถนนสายเดียวกันนี้เมื่อขึ้นเหนือต่อไปจะพบกับเรื่องน่าพิศวงที่เกิดขึ้นกับวัดท้องลับแล วัดท้องลับแลเดิมมีชื่อว่าวัดลับแลง ภาษาท้องถิ่นหมายถึงตอนเย็น วัดแห่งนี้แม้ไม่พบหลักฐานว่าสร้างวัดขึ้นมาสมัยใด แต่มีหลักฐานระบุว่า เมื่อปีพุทธศักราช 2420 ได้มีการบูรณะวัดโดยครูอินโสมช่างจากบ้านท่าศาลา ในการบูรณะครั้งนั้นมีการสร้างโบสถ์ขึ้นใหม่ และในเวลาต่อมาได้ค้นพบโดยบังเอิญว่า ภายในโบสถ์ที่สร้างขึ้น ได้เกิดปรากฏการณ์ภาพหัวกลับ มีผู้พบเห็นภาพหัวกลับครั้งแรกเมื่อกลางปี 2554 ซึ่งผู้พบภาพหัวกลับเป็นคนแรกเกิดขึ้นขณะเข้าไปนอนภายในโบสถ์ที่มีการปิดประตูและหน้าต่างจนมืดสนิท แต่ยังมีบานหน้าต่างของโบสถ์บานหนึ่ง มีช่องเล็กๆให้แสงส่องผ่านเข้ามาได้ จึงเกิดเห็นเป็นภาพสะท้อนหัวกลับของศาลาการประเรียนฝั่งตรงข้าม จึงถือเป็นความอัศจรรย์ที่พบเห็นด้วยความบังเอิญ เมืองลับแลยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายตามเส้นทาง เช่น วัดพระนอนพุทธไสยญาติ วัดพระยืนพุทธบาทยุคนที่อยู่คู่กัน วันนี้เวลาของรายการส่องโลกสิงเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ได้หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทริปนี้ สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน